เข้ามาได้เลย เดี๋ยวคุณหมอจะมาตอบ
ค่ะอ่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ พวกเราสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันมีโลกหนึ่งใบ
โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า เอ ไอ เอ Universal Life Revitalift สูตรใหม่จาก L'Oreal Paris Welcome ใครๆก็ใช้ได้
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอ่านข่าวเครียดทั้งนั้น แล้วตัวผมเองก็ยิ่งเครียดไปใหญ่เลยช่วงนี้
เครียดอะไร
ก็ทำไมล่ะทำไม daddy ไม่เข้าใจ concept ที่ผมวางไว้เลย
และ concept ของแกคืออะไรฮะ
พี่จิ๊กค่ะ concept ของพี่เปียกนะคะ พี่เปียกเขาเสนอ concept ไว้กับท่านประธานในที่ประชุมซึ่งเป็นคุณพ่อนะคะ
โอ้
ว่าจะปรับเปลี่ยนระบบงานใหม่ทั้งหมด
โอ้ยนี่แล้วพ่อแกจะยอมเหรอ
ยอมที่ไหนเล่าโอ้ยเถียงกันตั้งหลายชั่วโมง
โอ้ใช่ค่ะ จ้าจ๋านะคะ นั่งฟังท่านประธานทีพี่เปียกทีนั่งฟังท่านประธานทีพี่เปียกทีท่านประธานทีพี่
โว้ย สรุปแล้วจะให้ฟังใครครับเนี่ย
หันไปหันมาจนเมื่อยคอหมดเลยค่ะ
นี่ที่เขาพูดมาเนี่ยแกเถียงพ่อเหรอฮะแกบาปกรรมแกต้องตกนรกแกเป็นเด็กทัพพี
พี่ จะไปควักข้าว
อยากดูกระจ่างใสต้อง whitening cream ด้วยเหรอ โมมีทางลัด
แป้งนาทริป ยู วี Powder เพิ่ม whitening ช่วยปกปิดรอยหมองคล้ำผิวดูกระจ่างใส
whitening นี่ไง
แป้งนาทริป ยู วี Powder สูตรใหม่
โปรโมชั่นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มมาแล้วจ้ะเพียงคุณซื้อ Welcome ที วี Mobile สองซิม ดับเบิลยู สาม สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ plus วันนี้รับซิม TrueMove โทรฟรีทั้งปี สองพันสี่ร้อย บาท Welcome กับ TrueMove ก็จัดให้วันนี้ถึง สิบหก กันยายนจ้ะ
คราบมันเนิบๆขนาดนี้ต้องไลปอน เอฟ พลังเข้มข้นตรงเข้าสลายทุกคราบมันไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้างกำจัดคราบมันเยี่ยมไลปอนทั้งสองสูตร
ด่วนมากน้องๆที่อยากเป็นหมอมาเตรียมสมองติวเข้มกับโครงการ Smarten by Peptein Genius Generation เพิ่มติวกลุ่มแพทย์อีกหนึ่งรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ สมัครด่วนและติดตามผลว่าใครได้ติววันไหนที่ smarten to you dot com และ peptein dot com
อยากเป็นหมอ
ลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจกันแบบสดๆ ให้กับ The Idol ทั้ง สิบ คน พร้อมกรี๊ดกับโชว์พิเศษจากแขกรับเชิญสุดฮอตเตชิน เสาร์นี้สดพร้อมกันทั่วประเทศ The Idol คนดีมีจริง
ผมอกตัญญูหรือว่าไม่ดีตรงไหนเนี่ยพี่จิ๊กคือมันเป็นเป็นการทำงานของผมอะ
จะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เถียงพ่อแม่นี่ไม่ได้ไม่ดี
โอ้พี่จิ๊กค่ะแต่ว่าเถียงกันด้วยเหตุผลไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืมไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นสิ
ก็ในเมื่อสรุปแล้วพี่จิ๊กก็ยังว่าผมอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ว่าอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่
ถ้าไม่เชื่ออย่างนี้ก็ต้องนิมนต์
หลวงพี่มาแล้ว นมัสการค่ะ
เจริญพรจ้ะเจริญพร
หลวงพี่ค่ะ
ทำไม
พี่เปียกค่ะเถียงกับพ่อแม่ด้วยเหตุผลนี้ถือว่าบาปไหมคะ
แหมจริงๆเรื่องพ่อลูกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยอาตมาเจอมาหลายครั้งหลายหนแล้วนะโยม
ค่ะ
มีพ่อคนหนึ่งก็โหเห็นใบรายงานผลการเรียนว่าลูกเลยไอ้ลูกไม่ได้เรื่องเอ้ยเรียนยังไงสอบตกแล้วตกอีกทุกทีเลย ลูกสวนเลยงั้นผมก็ไม่ได้เรื่องเหมือนพ่อแหละครับก็เห็นพ่อลงสมัครก็เห็นพ่อลงสมัครสสอะไรก็ตกแล้วตกอีก จริงๆเรื่องนี้นะโยมถ้าเราเถียงด้วยเหตุด้วยผลนะโยมนะถ้าเกิดว่าไงก็ต้องมีกาลเทศะด้วยเพราะเราเป็นลูกเนี่ยเอ๊ะมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาพ่อเลยยังไม่ฟังเหตุผลเราหรือยังไม่ถึงวัยอันควรนะโยมยังหน้าตาอ่อนๆอาจจะยังไม่ถึงวัยอันควรก็เป็นอย่างนั้นนะโยม แต่ถ้าเกิดว่าเถียงไปเถียงมาด้วยเหตุด้วยผลแล้วเริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเริ่มแบบแรงขึ้นลูกก็ต้องเงียบๆก่อนค่อยๆเงียบถ้าเกิดเงียบแล้วยังไม่ดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเรื่องสนุกหรือเปลี่ยนให้เป็นตลกก็ได้เนี่ยหลังๆก็เป็นแล้วเนี่ยนะโยมนะก็เปลี่ยนเป็นเรื่องตลกก็จะสบายอกสบายใจเพราะบุพการีเราเราจะไปจ้วงจาบเวลาทะเลาะกันอย่าให้มีอารมณ์ฉุนเฉียวเพราะถ้าอารมณ์ฉุนเฉียวปั๊บไปปรามาสพระอรหันต์อันนั้นไม่เจริญรุ่งเรืองแล้วทุกคนทุกท่านฉะนั้นก็ต้องถามว่าจะบาปหรือไม่บาปก็อยู่ที่ว่าตอนที่เราพูดไปนั้นเรามีอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหหรือเปล่าถ้าจิตใจขุ่นข้องหมองใจปุ๊บไปด่าไปว่าท่านอันนั้นก็จะบาปนะโยมนะคนที่ยืนเขย่งเท้าเพื่อสูงกว่าคนอื่นโยมมันยืนได้ไม่นานหรอกโยมอย่าไปเอาชนะค้าคานกันด้วยอารมณ์มามีเหตุผลแล้วก็ ดูแลกตัญญูต่อท่านดีกว่าขอเจริญพร
สาธุ
อาบ Lux Velvet Touch เพื่อสัมผัสนุ่มละมุน ยากที่ใครจะลืม ด้วยความชุ่มฉ่ำของผลพีชและวิปครีมเข้มข้น ให้ผิวคุณนุ่ม น่าหลงไหล จนใครก็ไม่อาจลืม
กลิ่นหอมต้องพร้อมเสมอ Airwick Freshmatic ใหม่ สเปรย์ปรับอากาศอัตโนมัติตั้งเวลาได้ ใช้งานได้นานกว่าสเปรย์แบบเดิม ให้บ้านคุณหอมสดชื่นตลอดวัน พิเศษเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง สามสิบ กันยายนนี้
ขอแนะนำ whitening สูตรที่ดีที่สุดของโอเลใหม่ White Radiant Serum เข้มข้น พร้อม Dual Beads ซึมซาบถึงชั้นเซลล์ผิว เพื่อผิวสว่างเจิดจ้าแบบเซลลูเซนใหม่ White Radiant Serum
ไฟเบอร์สูง ไม่มีคอเลสเตอรอล
แคลเซียม
ต้องธัญญาหาร ห้า ชนิด
ของฉันก็เหมือนของพวกเธอรวมกัน อร่อยด้วย
โอวัลติน ไฟว์ Grains รวม ห้า ธัญญาหารเพื่อ ห้า คุณประโยชน์ในหนึ่งเดียว ยู เอช ที แค่ สิบ บาทเอง ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ เฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
เลิกเล่นได้แล้วจ้า ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว
เด้งได้เด้งดี ลูกชิ้นดีต้องโกเด้ง ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง อร่อย โกเด้ง
กินข้าวหน่อยนะลูก อร่อยไหมลูก
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ลูก
คำง่ายๆที่กินใจคนไทยเสมอมา อายิโนโมโตะ
Where's the power? Where is my power?
ใหม่มินิทเมดเทาพี่น้ำส้มผสมเนื้อส้มอร่อยเต็มน้ำเต็มเนื้อจากมินิทเมด
ซุปเปอร์ซีเชฟชวนคุณลุ้นโชคทองรวยโชคล้านแจกทองทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาทเพียงเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์หลังฉลากผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้วันนี้ถึง แปด ธันวาคมศุกร์นี้ ซุปเปอร์ซีเชฟ
ขอแนะนำ whitening สูตรที่ดีที่สุดของโอเลใหม่ White Radiant Serum เข้มข้น พร้อม Dual Beads ซึมซาบถึงชั้นเซลล์ผิว เพื่อผิวสว่างเจิดจ้าแบบเซลลูเซนใหม่ White Radiant Serum
พร้อมไหมกับความแห้งสบายใต้วงแขนที่ work กว่า แต่แป้งใช้อยู่ก็แห้งดีอยู่แล้วนะคะ
เท่าที่ใช้อยู่ก็โอเคอะ
อืมงั้นมาลองพิสูจน์ความแห้งสบายกับเรโซนา
หลังอาบน้ำลองเรโซนา Dry Stick ข้างหนึ่งส่วนอีกข้างใช้แป้งตอนเย็นใช้แผ่นทดสอบเหงื่อเช็คดูข้างที่ใช้แป้งมีเหงื่อข้างที่ใช้เรโซนาแห้งเพราะปกป้องดีกว่าสามเท่า
รู้สึกแห้งสบายทั้งวันจริงๆเลยนะรู้สึกแห้งสบายเหมือนเพิ่งทาแป้งเลยค่ะ
แล้วคุณล่ะกล้าลองไหม
มีสิบบาทได้อะไรอ่ะ
ได้เปาได้ฟีโน่ฟรี
สิบบาทได้เปาได้ฟีโน่ฟรี
ลุ้นได้ง่ายๆวันนี้เปาสามสูตร White Color Soft ขนาดสิบบาทแจกฟีโน่สามสิบหกคันประกาศผลการแจกสัปดาห์ละสามคันนานสามเดือนและรางวัลอื่นรวมหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทแค่ส่งซองเปล่าเขียนชื่อที่อยู่มาที่ตู้ปนยี่สิบห้าปนฝศรีนครินทราวิโรธคลองเตยเหนือวัฒนากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หมดเขตรับชิ้นส่วนสิบสามตุลาคมนี้
ว้ายต้องรีบซื้อรีบส่งทั้งสามสูตรแล้วล่ะ
เปาขนาดสิบบาท
แม่หนูอยากไปเมืองแพนด้า
อย่าปล่อยให้ลูกๆรอเกอร์ร่วมชิงโชคกับยำยำช้างน้อยพาตะลุยเมืองแพนด้าที่เมืองจีนขยายเวลาถึงสามสิบกันยายนนี้
รีบส่งด่วนนะ ยำยำช้างน้อย
ดีไหมถ้าทุกเช้าของคุณได้ดื่มกาแฟเข้มข้นสักถ้วย ลองเบอร์ดี้ ทรี in วัน โรบัสต้าเข้มข้นกลมกล่อมพร้อมทุกเช้า ลองสิครับ ทรี in วัน
เพราะเส้นผมที่หนากว่าของสาวเอเชีย จึงต้องการการบำรุงล้ำลึกกว่าเอเชียนส์ผสานส่วนผสมล้ำค่าบำรุงลึกถึงภายในเส้นผม เผยผมนุ่มสลวยยิ่งขึ้นทุกครั้งที่ใช้ เอเชียนส์
แอบช็อปมาละสิ หน้าคล้ำอีกละ
แป๊บเดียวเนี่ยนะ
ก็แดดทำร้ายเสื้อผิวชั้นนอกคล้ำเสียชั้นต่อชั้นแบบเนี้ย
ใหม่ Nivea Visage White ด้วย Soy Peptide Complex ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวชั้นนอกชั้นต่อชั้น ให้ผิวดูกระจ่างใส ไม่กลับคล้ำเสียอีก
วันนี้ไม่ช็อปเหรอ
สวยใสจริง ไม่ทิ้งหลักฐาน ใหม่ Nivea Visage White สำหรับผิวคล้ำเสียง่าย เพราะความสวยงามคือความมั่นใจ
อิ่ม อิ่ม
อิ่ม อิ่ม อิ่ม ขอยืนยันว่า อิ่มฟรีตลอดชาติแน่นอน แค่ส่งชิ้นส่วนสามเหลี่ยมมุมถุงข้าวตราฉัตรพร้อมลุ้นสร้อยคอทองคำทุกวัน รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า หก ล้านบาท ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้
วันนี้โทรศัพท์บ้าน True แจกทอง หนึ่งร้อย บาททุกวันวันละบาท รวมมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนบาท โทรทุกวันลุ้นทองทุกวันถึง แปด ตุลาคมนี้เท่านั้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและประกาศผลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูคอร์ป ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ใหม่หมากฝรั่งไทรเดนส์ฟรชสอดไส้รส citrus แบล็คเบอรี่แค่เคี้ยวก็ฉ่ำอารมณ์ หมากฝรั่งไทรเดนส์ฟรชไม่มีน้ำตาลไม่ทำให้ฟันผุ
ผิวนุ่มแบบไม่ยุ่ง ด้วยวิตามินจากโลชั่นและ Double Antioxidant ใน Nivea Total Milk Repair ผิวแห้งเสียกลับนุ่มชุ่มชื่น เพราะความสวยงามคือความรู้สึกดี
กลิ่นหอมต้องพร้อมเสมอ Airwick Fresh Matic ใหม่ สเปรย์ปรับอากาศอัตโนมัติตั้งเวลาได้ ใช้งานได้นานกว่าสเปรย์แบบเดิม ให้บ้านคุณหอมสดชื่นตลอดวัน พิเศษเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง สามสิบ กันยายนนี้
ดูราคลีนกันคราบต้านเชื้อก็เพราะพวกเขาเนี่ยแหละ ดูราคลีนสีที่สะอาดที่สุดจาก ที โอ เอ
ใหม่ Herbal Essences Long Term Relationship ด้วยส่วนผสมของสารสกัดจากราสเบอร์รี่แดงและ conditioner เข้มข้น ช่วยบำรุงผมจดปลาย ใหม่ Long Term Relationship Collection จาก Herbal Essences
เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน โดยเฉพาะเรื่องความหอม Glade Glass Sense Refill Gel หนึ่งแผ่น มีน้ำหอมมากกว่าสเปรย์สามกระป๋องรวมกัน หอมนาน สามสิบ วัน Glade Glass Sense เพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
คุณไม่มีวันรู้หรอกว่า อะไรคือของปลอม ถ้าไม่เคยเจอของจริง Chevrolet Captiva The Progressive เอส ยู วี
น้องวิกสามชวนรักโลก น้ำมันราคาแพงขึ้นหันมาใช้จักรยานแทนรถช่วยประหยัดเงินและพลังงานนะครับ
โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
สิ่งแวดล้อมนะคะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษยชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เยอะนะคะช่วยกันปลูกต้นไม้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะแล้วก็ขับรถนะคะบนท้องถนนก็ใช้ น้ำมันที่ไร้สารตะกั่วก็จะช่วยโลกร้อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับพุธที่สิบหกกันยายนนะครับต้อนรับท่านผู้ชมสู่วัน
สวัสดีค่ะ โอโซนโลกค่ะ
โอโซนโลกนะครับ World Ozone Day นะครับทุกปีของสหประชาชาติก็จะประกาศวันนี้เป็นวันโอโซนนะครับ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด วันนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส ของเราถามเกี่ยวกับเรื่องของโอโซนนะครับท่านคิดว่าอากาศบริสุทธิ์ในประเทศไทยที่ใดนะครับที่ท่านไปแล้วรู้สึกดีๆ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
มีโอโซนเยอะเนี่ยนะคะ
มีโอโซนเยอะจริงๆแล้วโอโซนเป็นก๊าซพิษนะฮะ
ค่ะ
อ่า
อ้าวตกลงดีหรือไม่ดี
มันมันดีในการที่จะช่วยลดช่วยกรองรังสีที่เป็นพิษไงฮะนะฮะอืม
ค่ะ ส่วนดาราฮอลลีวูดชื่อดังนะคะแพทริก สเวซี่ค่ะซึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังบ้านเรารู้จักกันดีจากผลงานภาพยนตร์เรื่อง Ghost ซึ่งก็แสดงคู่กับเดมี่มัวร์นะคะได้เสียชีวิตลงเมื่อวานนี้ค่ะด้วยโรคมะเร็งตับนะคะขณะมีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะหลังจากที่เขาต้องทรมานกับโรคมะเร็งตับมาเกือบ สอง ปีนะคะก่อนเสียชีวิตค่ะเขาก็ได้ฝากผลงานในหนังซีรีส์ทาง